สวัสดีกันอีกเช่นเคยกันนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตรหัสเกม LINE Rangers ของผมนะครับ รหัสตัวไลท์ป้ายเหลืองรอเฉิดนะครับ วันนี้ก็จะมาดูการพัฒนาการของทีมนะครับ ว่าตอนเนี้ย รหัสของผมไปไกลได้แค่ไหนหลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมาเป็นระยะเวลา 2 เดือนนะครับ โอเคครับผมก็เริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับบอสมืดของผมเนี่ยก็ อัดเป็นร่าง max นะครับ แต่เวลยังไม่ตัน แล้วก็ มีเกียร์ก็ได้เกียร์ใหม่มา 2 ชิ้นนะครับ ก็จะเป็นรองเท้าคริสต์มาส แล้วก็เป็นร่มของคางูรานะครับ ที่เปิดจากกล่องการันตี ซึ่งช่วงนั้นนะผมไม่ได้อัดคลิปตอนเปิดก็คือ ช่วงนั้นผมก็จะได้เป็น คริสต์มาสนี้ก็จะได้เกียร์แค่ชิ้นเดียวนะครับ เกียร์ 8 ดาวช่องกลางแล้วก็ได้จากกล่องการันตี ที่เหลือก็จะเป็นพวกเกียร์กระดิ่งเกียร์กบนะครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับก็ไม่มีอะไรมากก็ ตัวนี้นี่ผมก็ยังรีค่า skill นี้ยังไม่ได้เลยนะครับผม การต่อต้านเนี่ย ออกยากเหลือเกิน รหัสนี้ผมก็รีบัตร skill นี่ไปประมาณ หลายใบแล้วครับโอ้โหก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับผมโอเคครับ ส่วนพวกตัวละครก็ บาวใหม่ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงกิจกรรมครบรอบ11ปีของเกมนะครับ ก็จะมีการแจกตั๋วแจก รูบี้ ให้ผู้เล่นเนี่ยได้กลับมาเล่นนะครับ ก็ใครที่กำลัง อยากจะเริ่มปั้นรหัสช่วงนี้ก็โอเคนะครับ เพราะว่ามีตั๋วมีอะไรพร้อม เผื่อเราจะได้ตัวก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมก็เพิ่งไปเปิดตู้ของ ตู้ พวกตู้ที่มาแจกบัตรนะครับ นี่ผมก็ได้ เป็นบัตรเต็ดตัวนี้ก็เก่งอยู่นะครับ เป็นตัวฟรีที่เก่งเลย แล้วก็จะมีตัวหลักๆผมก็ กูเดีย ตัวหลักๆส่วนใหญ่ผมก็ยังไม่ค่อยได้ปั้นนะครับ ก็ กะว่าจะดองต่อไปนะครับ คลิปนี้ผมก็จะทำมาเป็นซีรีส์เลยนะครับ ซีรีส์ในการดองบี้ที่ผมเนี่ยจะตั้งเป้าหมายให้รหัสตัวเนี่ย ของผมเก็บไม่ครบ 7,000 รูบี้เลยนะครับ ก็หวังว่าผมจะทำตามสำเร็จตามที่ผมตั้งเป้านะครับส่วนกิจกรรมก็มีกิจกรรมวันนี้นะครับ เป็น กิจกรรมใหม่ รถไฟอวกาศนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าถ้าผมเล่นไปเนี่ย รหัสของผมเนี่ยมันจะขึ้นเวลเลยหรือเปล่า ผมก็จะดองบี้ต่อไปนะครับ ถ้าครบ 7,000 เมื่อไหร่ก็ผมก็จะไปตามล่าหาเกียร์ที่มันช่วยให้ทีมผมเนี่ยเก่งขึ้นกว่านี้อีกนะครับผม แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนของอีเวนต์นะครับ เป็นใช้จี้ ของบาวนะครับ เป็นพวงกุญแจครบรอบ 11 ปีก็มีแจกกบ9ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพวกรูบี้ตั๋วอะไรอย่างนี้นะครับ ของดีทั้งนั้นเลย ผมก็แลกไอ้ตัวปลุกพลังไปรีอันนี้แล้วนะครับผมก็ยังไม่ได้ โอเคครับโอเคครับผม PB ผมก็ยังอยู่แค่ลีกทองนะครับ ก็ยังไปไหนไม่ไหวครับ มีแต่ทีมตึงๆเท่านั้นเลย ลีกนี้ ต้อง หัดป้ายเหลืองของผมเนี่ยมันต้อง ใช้ความอดทนอยู่นะครับ ในการเล่น เราก็ไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆเล่นไป โอเคทีมนี้ ผมน่าจะไหวอยู่นะครับ ก็สเต็ปการเล่นของทีมผมนี่ จริงๆผมก็เล่นประมาณ3ตัวแล้วครับ นี่แล้วก็ตัวบิน อลิสบินผมก็ยังลังเลครับว่าจะปั้นขึ้นดีหรือเปล่าแต่ ผมว่าจะปั้นตัวแทงเพิ่มสักตัวหนึ่งนะครับ ผมก็จะทำการเรียกเนี่ยครับ โคนี่แล้วก็กบนะครับ จริงๆเล่นแค่2ตัวก็พอแล้วนะครับ ถ้าทีมที่ไม่มีการบินอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีมนี้ก็เหมือนเขาตั้งทีมไว้เฉยๆครับ ไม่ได้ตั้งทีมหลักเป็นเหมือนทีมฟาร์มซะมากกว่า นี่ครับ กบเราก็ไปหน้าบ้านแล้วครับ นี่ เราก็รอไปครับ ช่วงนี้ผมก็ ต้องดองนะครับ <laughs> เพื่อให้ ทีมของเราเนี่ย มีเกียร์ดีๆ นี่ครับ เราก็ชนะแล้ว เย้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ผมเนี่ยก็อัดขึ้นไว้เพื่อ คอยเตือนใจตัวเองนะครับ เพื่อให้ผมเนี่ยทำตามเป้าหมายได้สำเร็จนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเกียร์กันดีกว่าครับ เผื่อผมลืมพูด อะไรไปอย่าง ก็ ช่วงเหมือนช่วง เดือนที่ผ่านมานี้ผมก็เผลอหลุด ไปด้วยละครับ ก็หลังจาก คริสต์มาสเนี่ยก็ ช่วงมกราผมก็ดองมาได้ประมาณ 600-700 บี้นะครับ เหมือนผมจะเปิดไปด้วยเดือนนั้น ก็มีเนี่ยครับเดียวนาดก็ได้อันนี้มา2ชิ้น หรือว่าชิ้นนี้ก็ไม่รู้ครับ ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าได้มานานหรือยัง แล้วก็ ชิ้นนี้ก็แจกฟรีเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็โอ้ชิ้นนี้นะครับ อ๋อชิ้นนี้ผมก็ได้เปิดนะครับ ผมเผลอพลาดไปครับ ไปเขาเรียกว่าไงอะเผลอแบบลั่นอะ <laughs> ผมก็ไปลั่นมานะครับ ก็ได้เปิดไป600บี้ครับ ก็ได้มาแค่ชิ้นเดียว ก็คลิปนี้ผมก็จะตั้งเป้าหมายใหม่แล้วครับ จะกัดฟันตัวเอง ผมจะไม่เปิด ผมจะดองให้ครบถึง 7,000 วินะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะมา เปิดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ ว่าผมเนี่ย จะได้เกียร์ดีหรือเปล่า โอเคครับ ผมก็หวังว่า เพื่อนๆเนี่ยจะชอบคลิปนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมโอเคครับ